ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທັງຫຼາຍ ສະບາຍດີມື້ນີ້ມາກິນ ຊີ້ນດາດເນາະມື້ນີ້ເຮົາຈະມາກິນຊີ້ນດາດແໜ້ນ
เขามีไหม
เน้นๆเด้อไอ้เจ็บเลยคือหน้าบ่ฮู้เด้อ
เด้อ
ๆแน่นๆเลยเคน คุณเคนก็มากินด้วยค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมากินชิ้นดาด
หมากระทู
อืมเราจะมากินชิ้นดาดเด้อ
ทางนั้นน่ะ
สำบายดีฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้ออ่าสบายดีแน่ดิสบายดี
สบายดีกินซินดาเด้อ
อ่าฝากกล้องฝากฝากช่องได้ไหมฝากช่องแน่
บ่เอาบ่ใส่
โอ้ยบ่ได้เรื่องเลยนะบ่ผ่านบ่ผ่าน
สั่งทางนาวเด้อนี่สิ
<laughs> บ่ผ่านบ่ผ่าน
ไม่อะ
วันนี้เราจะมา เราจะมาดาดกันทุกคน ส่วนไผ่ตุ้ยกับพาดอันปาดมาในเด้อความมันนะ <laughs> มาใส่นี่
พอดีพวกไปป้องแถวนี้หลายๆแล้วค่ะแม่
มันจันพอซื้อน้ำมันมันบ่ทัน
ตะกี้อยู่กับเอ๊ะเดี๋ยวพวกมีอะไรมีป้องที่ป้องยาค่ะนะ
นี่อีนี่
มาเลยจะมากินแบบนี้เลยทุกคน
เอาอันปลูกนวดอันก็ขึ้นน่ะ อันปลูกอันอันเดียวอันอันหกสิบห้าพันเนี่ยอีเดือนซื้อมาปลูก
ไอ้เตือนก็เสร็จไปที่มีอะไรก็เอามาเจ้าแต่เออบ่ได้ปลูกแต่ป้าเอามันขึ้นเองอะนะ
นี่
บักหลายๆ
หัวน้ำ
นี่
ตอนนั้นเราไปซื้อมาก็หมดกล่องหนึงก่อนเขาใส่อันนั้นทันเขาซีดเจอค่ะก็ไอ้สายนี่แหละ
แบบนี้
ได้สามสิบปลายพันติ
แนะนำคือเอาอันนี้มา ซื้อ
ฮะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นไอ้สายเนาะ
เป๊ปซี่เดี๋ยวว่าขี้ดื้อเถอะ
งามเขามีท่านี้เขามีเขามีท่านี้กับท่านี้ท่านี้งาม
อันงามก็นี่กับดาราแล้วได้ดาวเว้ย
มาเด้อมาเด้อมากินซินดาน้ำกันเด้อฝากซ่องในเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจัน
เอาไอ้คนงามเนาะคนไทยหุบงาม
เยี่ยมงาม
Channel แน่แน
กล้องเขาดีจริงๆ
่
ไอ้ดาวงามให้งามไว้ไอ้ดาวหุ้มมี
โอ้ย
งามเนาะ
ดาราเลย
ตายละเลยจันทธิดาตัวเนาะ
ปันดาราไหม
เคน เคนก็มากินด้วยท่านผู้ชมวันนี้ คือเคนเขาชอบมากนะ เขาชอบดาดมากเลย
เวลาที่มึงแต่งแล้วที่มึงก็สวยดี
ดูสิดูสิอ่าโชว์กล้อีง
สบายด สบายดีทุกคน
เอากินจะล้นกินไหมอ่ะกิน
เอาไข่ทั่วซะเลยไม่สูจากสิบหน่วย
เขามากินเขามากินแห้งคือซินดาดนั่นแหละสามสั้น คุณเคนมากินแห้งได้คุณเคน
เจ้าสายพันล้านไอ้ดาว
แล้วก็ล่อนเออ
เจ้าสายพันล้านไอ้ดาว
เอ
แมวเนี่ย
เออเจ้าบ่เอาก็ให้คนอื่นเอา
งึดจะดีเนาะไปเอเนาะเกิดมามีพร้อมทุกอย่างผมอุกเจอปัญหาว่านะตั้งแต่ถือเกือบสี่เผามาจนมาถึงปัจจุบันตอนบ้านเราเกิดมาแล้วมีพร้อมทุกอย่างเอ่ยมันบ่เสียละสูเกิดลูกเอาดิเอาผัวซะสู
เอาบนไผ่บนมันเนาะเชียดเนี่ย
เกิดลูกสาวมาเป็นลูกเพอกูสา
เขากินเดี๋ยวแป๊บซีสักยา
ไปอ่ะ
เขาเอาคนแบบบ้านนอกเอาคนนี้ดีๆตัวงูแบบจ่ายเงินจ่ายคำหูสร้างหูซ่านะป๊ากูจะมีแหงเลยกู
เออมึงอย่าโดดขึ้นเด้ออ้ามึงจับมันไว้มันดีโดดขึ้นนี่ กูก็ยอมแล้วมึงโดดขึ้นนี่
เนี่ยมาแล้วมีพร้อมทุกอย่างนะนี้เนาะ
เฮามาซำเด้
แจ๋วเลย
เนาะ
แบบซี่
จับสิ
ทุกมาแต่น้อยเฮา
มานี่
กินเข้าไปสู
ฮะบ่ได้ห้อง
ไผ่คือบ่แห้งหรอก
บ่ได้ห้อง
เป๊ปซี่อะเป๊ปซี่นะ
เขานมเลย
เออดีแป๊บซี่
นมกำมะลินะเซอนี้
อืม
เข้าขายบนนมอยู่นี่เนาะ
ตั้งห้องเขาอันนี้เป็นปอก
เอ้ยลืมเออเอามาให้เออดู
เอาเด้อ
บ้วน
แต่จี้ลูกเห็นอย่างก็ลูกเมื่อคืนนี้นอนกอดกัน
เอามันจะกินแล้วทั่วแล้
อู้เบจี้
ว
เอาขึ้นเท่านี้ไหมงั้นเลยเอามันมานำ
เออก็ให้น้องกินเดี๋ยวก็ดูตัวน้อง
นอมัน
กินอันซุกพี่นะบ่ต้องกินอันดิบนะ
มันดิบเขา
อืมนั่นแหละสู่ฮักมันเทงใกล้เอาแต่เจอมันลายเห็นบอก
มันจะขึ้นน่ะ เบรกอะ
มันคือไปเอแล้วมันท่านกินแต่ซีนก็
นั่นไหม
เดี๋ยวนี้นะ
เอาเด้อเอาเจ้าอีกเบกินเจียวถึงหมดท่าโล
อืม
มักมักแห้ง
อืมหนักเอ้ไม่ได้กินซ้ำดูสิเขาเอาเจลหมดแล้วนะทุกคนเอาไว้ให้เรามีแต่ถ้วยเปล่าแป๊บซี่ก็มากินน้ำมาเนี่ยน่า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 ไม่ไม่น่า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 แป๊บซี่อย่าดื้อเดี๋ยวเขามาให้กินตอนน้ำไหน
อ้าว
ปุ้ยเจียวอยู่ใส่
ตอนนี้เคนคุณเคนเขาก็รออยู่เขาก็เขาก็กำลังทานให้สิ้นดาดมันสุกเนาะทุกคน
คุณฮาเขาไปเห็นหน้า เห็นอย่างหัน
แจ้งบอก
หนาว
จ้าโทรศัพท์เราคอยสอนละตาย
ในขณะนั้นเพิ่นกำลังรอท่าดาดอยู่
โอ้
ไม่ได้อะไรแต่
แม่ มื้อนี้กะ
อืมเอาเลย
เกิด
บ่ม่วนเท่าใดดอกไว้กินเบียร์
กิน กินแบบแซ่บๆเด้อให้กล้องเบิ่งเด้อ
เมื่อคืนเดียวนี่ปะจะ
เออ
ตกไอ้คนมีเนี่ย
อืมเป๊ปซี่ก็มาแล
อือเมาเลยดิสันเฮาฮัลโหล้
วอันแน
อ้าวคือเจ้ายังบ่อันนั้นน่ะยังบ่สาวอ่ะ
่
อืม
เมาเขา เพิ่มแก้มเขาไม่ช่วยไปที่เสือให้
โอ้ยมันมา
นี่
แป๊บซีแป๊บซี
มันจะกินแก้
มันจะเป็นเจ๊
ดูนะคะทุกคนเราก็มาแต่บ้านนำนะซีนหมูเพราะว่าคุณแอร์เขากินหลายมาก เขาจะกินเออเขาจะกินประมาณสี่ห้าชุดคนเดียวยังไม่อิ่มเราก็เลยพกพกพามานำนะเราซอยซีนหมูมาแต่บ้านนะทุกคน
หอมแก้มไปที่เราให้
นี่ไงเพราะว่าเราต้องซอยแบบนี้เราก็กลัวเขาเห็นเจ้าของร้านเขาเห็นนะทุกคน
อ่าท่านบอกเจ้าเลย
ดูสิทุกคน
อืม
<laughs> ดูสิเราเอามาเป็นแบบว่าเป็นกิโลหนึ่งเลยทุกคนดูสิ
จอยอ๋อ
เราก็กลัวเจ้าของร้านเขาเห็นเนาะเราก็มาใจอยู่ลมนี่ <laughs> แล้วก็มาใจอยู่เลยดูเราซอยเราซอยก็งามนะทุกคนดูดิบางๆเลย
เรื่อย
ก็มาแผ่มาเอามาเผื่อคุณเคนเพราะว่าคุณเคนเขากินหลายมาก เราแบบว่าเราเลี้ยงไม่ไหวนะคะทุกคนแบบว่า เราก็เลยแบบซอยมาแต่บ้านเอามาซอยมาแต่บ้านนำ
เฮ็ดกับเฮ็ด
นี่ นี่ไง ตอน คุณเคนดูสิคุณดูสิดูสิเนี่ยโอ้โหคุณกินเต็มที่เลย อ่าเขาดีใจนะครับทุกคนเขาเห็นสามชั้นเยอะ
เอากินเลยเด้อกินเลยเด้อกินเลยเด้อ ทำไม เบียร์อยู่ใส่
อุ้ยแบบนี้
หืมหืม
อาจารย์มันหลังเป็นเท
หืม หืม
เวทประมาณ
หืม
บอก
หืม
จำก็จะตีมในแห้งแล้วแม่มันก็เจ็บบ่นะโอ้
นั่นเป็นอะไรบาดนี่ดื้อแฮงบอก
หลังแตกเลยบอาจารย์ตี
อืมเมื่อกี้ลังเตะ
ตัวนาครอบมันคือ
ก่อนยัง ฮะ
อะไร
ดื้อแฮงบ่บาดนี่แม่ยังบ่เศร้าดื้อก่อนนะ
ที่ดื้ออันนั้นก็ได้แอบเฮ็ดมัน
มันเจ็บนิดนานๆเท่ามาแล้วตีตีตีน
อืมอืม
ตีตีนเอา
อืม
มาไปทั่วมันเมื่อค่ะมันยากตัว
เฮ้ย
โอ้มันยางเมื่อ
เออปัง
อืมดื้อแฮงบ่ฮะ
เยอะ แป๊บซี่มานี่ไหม
เป็นอะไร
แป๊บซี่ มานี่
ในขณะที่เป๊ปซี่นะคะเป๊ปซี่นะครับเขาดื้อเขาดื้อแฮงเขาดื้อมาก
เฮ้ยไอ้เจ๊
เราก็ฝ่ามือเราก็จะตีมันแรงๆเลยนะ
เจ็บบ้า
<laughs> เราจะตีมันแรงๆเราเป็นคนที่แบบว่าทำทำทำให้เขาหลาบจำ
เอาอย่างมีความสุข
ไม่ให้เขาไม่ดื้อ
คนให้ความมั่นใจนะตัวเอง
อืมทำให้เขาไม่ดื้อนะหยุดเดี๋ยวนี้
แม้แต่สัตว์ ได้ บาปจำ
นั่นเห็นไหมเขาเขากลัวเรานะคะทุกคน อ่าแสดงว่าเขากลัวเรา เราก็ว่าจะไม่ไม่ให้กินเนาะก็ให้กินแต่ว่ามันรอมันสุกก่อนมันสุกนะทุกคนมันสุกแล้วเราก็จะปั่นกินเพราะว่า
เขาว่าอะไรน่ะ
<laughs>
เขาว่าอะไรน่ะ
เอาเอาแจ้วอัน
ทีมงานให้เอาเจสตี้ให้แน่
เอาแจ่วเพิ่มอีกไหม แต่ว่าแจ่วน้อยดีเนาะทุกคนเขาก็บ่สามารถที่ว่ากินเพียงพอเขาก็ขอเพิ่มอีก <laughs> อ๋อจะเจ็บมือไปตีเมื่อกี้
มันจะเอง
จนเทมเบิ่งหน้ามองมอง
เป๊ปซี่เป๊ปซี่เดี๋ยวดู มากินที่ต้นนึงเดี๋ยวดู
เดี๋ยวมัน โอ้ทานนี่นะบ่นะเนาะ เนาะ
เอ๊ะมันนี้เขาแน่
เอาไปยื่นให้
เลือกเลี้ยงเขาไป ซึ่งทีมก็ค่อยตายเลยก็เลย
เป๊ปซี่เฮ้ย
เอามันดื้อก็ต้องตีมันละวะ
ตีมันก็คือตัวหมา
บ้า
คิดว่าตัวหมา มันบ่ฮู้ความก็อ่ะ
กินตับซี่มันกินแล้วนี่
แบบนี้
จะเป็นกินตับซี่
เออหน้าขาวใสมีออร่าไอ้ดาวไทยเป็นแบบนี้ให้งาน
แล้วเวลาเราเรา
เดียวสนใจอันนั้นนะ กูไม่ได้สนใจฉันไม่ได้กินนะฉันทำสวยไปก่อน
โอ้นี่
โอเคนะ ตอนนี้ก็ให้เคนะคะ เนี่ย เครอกินอยู่ เขาจะเป็นคนที่ชอบ ชอบ ชินดาดมากๆเลยนะคะทุกคน แต่เจ๊
เจ๊ เอ้ยมาใช่
ก็ให้มันหน่อยตี
แม่จะหา
เบียร์มาไหม เบียร์มาได้ไหมคะมิ
เอาเบียร์ให้แน่สามลัง
เกินไป
เรา เราก็อยู่นี่เดี๋ยวเราเอาอะ
<laughs> เบียร์เน่จากสองแก้ว สองคนกินบ่หลายดอก
มาแล้วเนาะเบียร์ให้แน่สามลังเราก็งวกหมดเลยแล้ว
ไม่เราให้อยากขายเนาะ คือว่าคนคนนี้ไปตัวเขานะคะ ว่าเอาเบียร์ให้แน่สามลังว่าสั้นเขาก็เลยว่างวกหน้ามาเออเพื่อเพื่อว่าซองแก้วว่าสั้น อันนี้ก็ลูกสาวกกที่มอยดกนะคะทุกคน <laughs> ก็แอลมากินจินดาด <laughs> เอออันนี้ก็ลูกลูกลูกสาวล่า อันนี้ขี้ดื้อมากอันนี้นะเอา ดื้อแบบว่าดื้อสุดๆเลยเอาแอะ
เด็กน้อยไม่ให้กินหน่อยนี่นะ
ไอจันคนละแก้วไอจัน
ขอ